ร้อยรักมารวมใจ สานสายใยมุทิตาจิต วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
นางสุภาพรชัยนาเคน โรงเรียนวัดนันทาราม
ทุกดวงได้เปล่งประกาย
เกิดวันที่เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด
เป็น ดาวด้วยมือของใคร
ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่เก้าหมู่ที่หนึ่งตำบลคลองไทร
คอย เป็นผู้สร้างผู้ให้ โดย ไม่หวังสิ่งใด
อำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตอบแท น
คู่สมรส
เพียงดาวพบโคจรวิถี
นายสุภชัยชัยนาเคน
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
คติพจน์ในการทำงาน ตัวอย่างที่ดี
ก็มี
มีค่ากว่าคำสอน
แรง ให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่
ประวัติการศึกษา
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็น
ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิตอนุบาลศึกษา
ดาวดวงที่สุขใส
วิทยาลัยครูสวนดุสิต
ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก
ประวัติรับราชการ
โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบหก บรรจุรับราชการ
ในความรัก
ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม
ที่ครูเป็นผู้สร้าง
โรงเรียนวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
รวมความรักมากราบ
ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสอง
แทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้า
หกพฤศจิกายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ใจ สอง
ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสี่ โรงเรียนวัดนันทาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสอง
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
ขอ อบคุณครูสุภานะคะที่อบรมสั่งสอนพวกเรา พวกเราปหนึ่งรักครูสุภานะคะ หนูขอขอบคุณ คุณ ที่มอบความรู้และความรักให้พวกหนูเสมอมา หนูขอขอ ขอให้ ครู มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรศยามณีโชติวันนี้จะมาพูดคำในใจให้ครูสุภา หนูขอบคุณครูสุภาที่อบรมสั่งสอนหนูมาตั้งแต่เด็ก หนูขอให้ครูสุภามีความสุขและสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรวรรณ สังมณี วันนี้จะมาพูดความในใจของหนูถึงครูสุภา หนูขอบคุณครูสุภามากๆที่ช่วยอบรมสั่งสอนหนู ขอให้ครูสุภามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้โชคดีขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนภูมิเนกสอน วันนี้จะมาพูด ความในใจถึงครูสุภา ขอบคุณครูสุภาที่อบรมสั่งสอน ขอให้ครูสุภาสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงพักที่มาขำนวลนะคะ เป็นตัวแทนของห้องป หก มาพูดความในใจถึงครูสุภา หนูขอบคุณนะคะที่ครูสุภาสอนหนูตั้งแต่ป หนึ่ง ให้หนูได้เรียนรู้ แล้วก็คอยย้ำเตือนหนูตั้งแต่ป หนึ่ง ยันจบป หก แล้วก็งานเกษียณครูสุภาปีนี้ หนูขอให้ครูสุภามีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
หกสิบปีมีคุณค่า น้อมวันทามุทิตาจิต มุทิตาบูชาครู